สรุปทิศทางตลาดหุ้นไทยประจำวันที่ 7 ตุลาคม SET Index ปรับตัวลดลงทดสอบแนวรับสำคัญ 1,280 หากไม่สามารถฟื้นตัวกลับขึ้นไปได้ แนวโน้มของการปรับตัวลดลงต่ำกว่า 1,285 จะมีแนวรับถัดไปที่ 1,270 และ 1,240 เป็นเป้าหมายสำหรับการปรับฐาน แต่หากตัวของ SET Index สามารถฟื้นตัวกลับขึ้นไปยืนเหนือ 1,290 จุดได้ แนวโน้มหลักยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 1,310 และ 1,330 เป็นแนวต้านสำคัญ หุ้นในทางเทคนิคที่น่าสนใจ AEON แนะนำซื้อ ราคาหุ้น AEON ปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคหลังจากปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับของกรอบแนวโน้มขาขึ้นทำให้แนวโน้มของราคาหุ้น AEON ยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 123 และ 125 Stop Loss ถ้าราคาหุ้นของตัว AEON ปรับตัวลดลงต่ำกว่า 116 ลงไป อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของโมโน แนะนำซื้อ ราคาหุ้นโมโนปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคเหนือแนวรับของโครงสร้างสามเหลี่ยมทำให้แนวโน้มของราคาหุ้นโมโนยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ 1.55 และ 1.62 แต่มีแนวรับสำคัญที่ 1.35 ถ้าราคาหุ้นของโมโนปรับตัวลดลงต่ำกว่า 1.35 ลงไป เราแนะนำให้ stop loss การเข้าซื้อตัวของโมโนออกไปก่อน ในฝั่งของตัว S50 Z25 ปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับสำคัญที่ 825 ซึ่งเราแนะนำให้ใช้เป็นจังหวะในการ Open Long เพื่อคาดหวังการฟื้นตัวไปทดสอบแนวต้านที่ 840 แต่หากตัวของ S50 Z25 หลุดแนวรับที่ 823 ลงไป เราแนะนำให้ stop loss การ Open Long แล้วเปลี่ยนเป็นการ Open Short โดยมีแนวรับถัดไปที่ 810 ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 4,000 เหรียญ เราคาดว่าน่าจะเป็นเป้าหมายสำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้น และมีความเสี่ยงในการปรับฐาน โดยมีแนวรับสำคัญที่ 3,800 โดยมีแนวรับสำคัญที่ 3,880 หากราคาทองคำปรับตัวลดลงหลุดแนวรับที่ 3,880 ลงไป จะมีแนวรับถัดไปที่ 3,800 และ 3,750 เป็นแนวรับสำคัญ ในฝั่งของตัว GOZ25 ระยะสั้น Open Long ที่แนวรับบริเวณ 3,950 และมีแนวต้านที่ 4,000 กับ 4,020 เป็นจุดขายทำกำไร แต่หากตัวของ GOZ25 ปรับตัวลดลงหลุดแนวรับที่ 1,920 แนะนำให้ stop loss การ Open Long แล้วเปลี่ยนเป็นการ Open Short ในระยะสั้น นักลงทุนสามารถติดตามข้อมูลทั้งหมดผ่านช่องทางของ CGSI ได้ทุกช่องทาง